สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Set ชีวิตใหม่พื้นที่เล็กๆ ที่ฉันตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อคุณ จงเปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยมือคุณค่ะ
เคยไหมคะ ที่ตื่นมาในบ้านที่อยู่มาค่อนชีวิต แต่กลับรู้สึกว่าบ้านมันแคบลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะพื้นที่ลดลงนะคะ แต่เป็นเพราะของสะสมที่เราแบกสะสมมาตลอด สามสิบ ปี มันเริ่มหายใจร่วมกับเราจนแย่งอากาศเราหายใจไปหมดแล้ว เราถูกสอนมาตลอดว่าวัยหนุ่มสาวคือวัยแห่งการหามาเพิ่ม ยิ่งมีเยอะ ยิ่งดูสำเร็จ ยิ่งบ้านหลังใหญ่ ยิ่งดูมั่นคง เราจึงสะสมเฟอร์นิเจอร์หรูๆ สะสมเสื้อผ้าแบรนด์เนม สะสมถ้วยรางวัล หรือแม้แต่จานชามในตู้ที่ซื้อมาเผื่อจะได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ๆสักครั้ง แต่ลองถามใจตัวเองดูสิคะ งานเลี้ยงครั้งสุดท้ายที่คุณจัดในบ้าน คือเมื่อไหร่ ของพวกนี้ แรกเริ่มเราเป็นเจ้าของมันค่ะ แต่พอผ่านไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันกลับกลายเป็นเจ้าของชีวิตเราแทน คุณต้องเสียวันหยุดไปกับการปัดกวาดเช็ดถูของที่ไม่ได้ใช้ คุณต้องเสียเงินจ้างช่างมาซ่อมแซมห้องที่ไม่มีใครนอน คุณต้องเสียความเครียดไปกับการจัดระเบียบของที่ระลึก ที่คุณแทบจะจำไม่ได้แล้วว่าใครให้มา นี่คือภาษีชีวิตที่เราจ่ายไปโดยไม่รู้ตัวค่ะสำหรับคนวัย ห้าสิบ บวกอย่างเรา พลังงานในแต่ละวันมีจำกัดนะคะ แทนที่เราจะเอาพลังที่เหลืออยู่ไปเดินสวนสาธารณะ ไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปนั่งสมาธิให้ใจสงบ เรากลับต้องเอาพลังงานนั้นมาปรนนิบัติวัตถุที่นิ่งสนิทและเย็นชา ลองนึกดูสิคะ ในบ้านของคุณตอนนี้มีของกี่ชิ้นที่ทำหน้าที่แค่ ตั้งอยู่เพื่อเก็บฝุ่น ตู้โชว์ใบใหญ่กลางบ้านที่เต็มไปด้วยแก้วคริสตัล หรือจานชามขอบทองเซ็ตใหญ่ ของพวกนี้คุณซื้อมาด้วยความภูมิใจในวันที่หน้าที่การงานรุ่งโรจน์ แต่ในความเป็นจริง คุณแทบไม่ได้หยิบมันมาใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียวในรอบหลายปี สิ่งที่คุณทำคือ การต้องคอยปีนขึ้นไปเช็ดถู ระวังไม่ให้มันแตก ทั้งที่มันไม่ได้สร้างความสุขให้คุณแล้ว แต่มันสร้างความกังวลแทน หรือจะเป็นชั้นหนังสือเล่มหนา หนังสือสะสมราคาแพงที่ปลวกเริ่มแทะกินขอบกระดาษจนเหลืองกรอบ คุณเก็บมันไว้เพราะคิดว่าวันหนึ่งจะกลับมาอ่าน หรือเพราะมันแสดงถึงภูมิปัญญาของคุณในอดีต แต่ความจริงคือ ข้อมูลเหล่านั้นมันเก่าไปแล้ว และสายตาของคุณในตอนนี้ก็ไม่ได้อยากจะเพ่งอ่านตัวหนังสือเล็กๆ พวกนั้นอีกต่อไป แล้วเสื้อผ้าในตู้นั่นล่ะคะ ชุดสูทตัวเก่งที่ใส่ไม่ได้แล้ว ชุดราตรีที่เคยสวยสง่าเมื่อสิบกว่าปีก่อน คุณเก็บมันไว้เพื่อตอกย้ำตัวเองว่า เมื่อก่อนฉันเคยหุ่นดีแค่ไหน ทุกครั้งที่คุณเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วเห็นมัน แทนที่คุณจะรู้สึกดี คุณกลับรู้สึกผิด และเสียดายอดีตที่ผ่านไปแล้ว ของสะสมเหล่านี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่าสุสานของความฝันเก่าๆ เราแบกมันไว้เหมือนนักเดินทางที่แบกหินก้อนใหญ่ไว้ในเป้เปี่ยมไปด้วยความทรงจำ แต่ถ้าหินก้อนนั้นมันหนักจนทำให้คุณเดินไปดูวิวด้านหน้าไม่ไหว ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะวางมันลง ลองมองไปรอบๆตัวคุณตอนนี้ดูค่ะ ของชิ้นไหนที่ถ้ามันหายไปวันนี้ แล้วชีวิตคุณไม่ได้แย่ลง ของชิ้นนั้นแหละค่ะ คือโซ่ตรวนที่ล่ามอิสรภาพของคุณไว้ การ downsizing หรือการลดขนาดชีวิต ไม่ใช่การทำตัวเองให้จนลงนะคะ แต่มันคือการคัดกรองเฉพาะหัวกะทิของความสุขไว้ข้างตัว สัญญากับตัวเองได้ไหมคะ ว่าเราจะเลิกเป็นพนักงานเฝ้าสมบัติ แล้วกลับมาเป็นเจ้าของเวลาของเราเองจริงๆสักที เพราะในนาทีทองของวัยห้าสิบ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่ว่าคุณมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง แต่วัดที่ว่า คุณเหลือพื้นที่ในใจให้ความสงบสุขได้กว้างขนาดไหนต่างหากค่ะ เมื่อเราเห็นแล้วว่าโซ่ตรวนในบ้านมีอะไรบ้าง คำถามต่อมาที่มักจะทำให้เราไปต่อไม่ได้คือ จะทิ้งลงได้ยังไง เสียดายออกจะตายไป เสียดายเงินที่ซื้อมา เสียดายความทรงจำที่ติดมากับของ เชื่อไหมคะ หลายคนยอมเสียสุขภาพจิต เพื่อเก็บของที่เสียดายไว้จนเต็มบ้าน ลองดูเทคนิคการจัดการใจแบบคนวัยเก๋าใจถึงกันค่ะ เทคนิคแรกคือกฎหนึ่งปีค่ะ ลองหยิบของชิ้นนั้นขึ้นมา แล้วถามตัวเองว่า ในหนึ่งปีที่ผ่านมา ฉันได้สัมผัสหรือใช้งานชิ้นนี้บ้างไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแปลว่าชีวิตคุณในปัจจุบันไม่ได้ต้องการมันแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กองนิตยสารเก่าที่เก็บไว้เต็มชั้น หรือเครื่องครัวเซรามิกที่ได้มาเป็นของขวัญวันเกษียณจนล้นตู้ เราเก็บมันไว้เพราะเกรงใจคนให้ แต่หารู้ไหมว่าความเกรงใจนั้นกำลังขโมยพื้นที่ทำกิจกรรมในบ้านของคุณไปทุกวัน วิธีแก้ความรู้สึกผิดที่ดีที่สุดคือ การส่งต่อค่ะ ของบางอย่างสำหรับเราคือขยะ แต่สำหรับคนอื่นอาจเป็นขุมทรัพย์ ลองนึกภาพจักรเย็บผ้ารุ่นเก่าที่คุณไม่ได้เหยียบมาสิบปี ถ้ามันตั้งอยู่เฉยๆ มันคือเหล็กหนักๆที่รอวันพัง แต่ถ้าคุณส่งต่อให้โรงเรียนสอนอาชีพ หรือเด็กสาวที่อยากเรียนเย็บผ้าแต่ไม่มีทุนซื้อ คุณค่าของมันจะฟื้นคืนชีพทันที ของที่เคยเป็นภาระจะกลายเป็นบุญและความสุขในพริบตาเดียวค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ downsizing ของใช้ในวัยนี้คือ เราสะสมความทรงจำไว้ที่ใจ ไม่ใช่ที่วัตถุค่ะ ถ้าคุณเสียดายถ้วยรางวัลที่เก่าจนสนิมกิน หรือใบประกาศที่ตัวหนังสือจางหายไป ลองใช้วิธีถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ เทคโนโลยีช่วยเราได้ ถ่ายเก็บไว้ในมือถือ แล้วทิ้งตัววัตถุไป เมื่อไหร่ที่คิดถึงก็แค่เปิดดู ความภูมิใจยังอยู่ครบเท่าเดิม แต่ที่หายไปคือฝุ่นและภาระในการจัดเก็บค่ะ สัญญากับตัวเองนะคะ ว่าเราจะจัดบ้านให้เหมือนโรงแรมห้าดาว ที่มีแต่ของที่จำเป็นและสวยงาม ไม่ใช่จัดบ้านให้เหมือนโกดังเก็บของที่เต็มไปด้วยอดีตที่กินไม่ได้ คืนนี้ลองเลือกของสักสามชิ้นที่ตั้งใจจะส่งต่อดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าทุกครั้งที่คุณเอาของออกจากบ้านหนึ่งชิ้น ใจของคุณจะเบาขึ้นเหมือนได้ออกซิเจนกลับมาสิบเท่าเลยทีเดียวค่ะ
มาถึงเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูดถึง แต่เป็นภาระที่หนักที่สุดยิ่งกว่าข้าวของในบ้านอีกค่ะ นั่นคือ อีโต้หรือหน้าตาทางสังคมของเรานั่นเองค่ะ คุณเคยคำนวณไหมคะว่า ในแต่ละเดือน คุณต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ กับการรักษาภาพจำว่าเรายังเป็นคนเดิมที่เคยสำเร็จในอดีตคะ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์คันใหญ่ที่กินน้ำมันมหาศาล และค่าเช็คระยะที่เห็นบิลแล้วแทบเป็นลม คุณยังเก็บมันไว้เพียงเพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าเราลำบากหรือเปล่าคะ ทั้งที่ความจริง คุณแทบไม่ได้ขับไปไหนไกล และรถคันเล็กๆ ที่ขับง่าย จอดง่าย อาจจะตอบโจทย์ชีวิตในตอนนี้มากกว่า หรือจะเป็นการเป็นเจ้ามือในทุกวงสังสรรค์ เพียงเพราะติดนิสัยตอนเป็นหัวหน้างาน หรือกลัวเสียหน้าถ้าต้องแชร์ค่าอาหารกับเพื่อนรุ่นน้อง เงินที่คุณควักจ่ายไป เพื่อซื้อคำชมชั่วคราว คือเงินที่คุณควรจะเก็บไว้ เป็นค่ารักษาพยาบาล หรือทริปในฝันของคุณเองนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ความรวยไม่ได้วัดกันที่ว่าเราขับรถอะไรหรือถือกระเป๋าใบไหนค่ะ แต่วัดกันที่ว่าเรามีหนี้น้อยแค่ไหน และเรามีเงินสดในมือพอที่จะนอนหลับฝันดีกี่คืนคะ การ Downsizing การเงิน คือการกล้าที่จะปฏิเสธภาษีสังคมที่ไม่จำเป็นค่ะ เลิกใส่ซองที่เกินกำลัง เลิกซื้อของฟุ่มเฟือย เพียงเพื่อจะเอาไปอวดในโซเชียล เมื่อเราลดขนาดอีโก้ลง ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะลดลงฮวบฮาบจนคุณตกใจเลยทีเดียวค่ะ ลองมองดูสมาชิกรายปี หรือค่าบริการรายเดือนต่างๆ ที่เราสมัครไว้แต่ไม่ได้ใช้สิคะ ฟิตเนสหรูที่ไม่ได้เข้า เคเบิลทีวีที่มีร้อยช่องแต่เราดูแค่ช่องข่าว ตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งไปค่ะ จำไว้นะคะ คนที่รักคุณจริงๆ เขาไม่ได้รักคุณที่คุณขับรถเบนซ์หรือเลี้ยงข้าวเขาหรอกค่ะ เขาเลิศเลอที่คุณเป็นคุณ เป็นคนที่มีความสุขและตัวเบา การลดขนาดชีวิตทางการเงิน คือการซื้ออิสรภาพคืนมาให้ตัวเองในราคาที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ
เราจัดการบ้านจัดการกระเป๋าตังค์กันไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ยากที่สุด แต่สำคัญที่สุดกันค่ะ นั่นคือการจัดการวงกลมของความสัมพันธ์ค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ในแต่ละวันเราเสียพลังงานไปกับการรักษาใจคนอื่น จนลืมรักษาใจตัวเอง ลองดูในมือถือคุณสิคะ มีกี่กลุ่มไลน์ที่เด้งทั้งวัน แต่มีแต่เรื่องลบๆ หรือเรื่องนินทาที่ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย หรือมีกี่คนที่คุณต้องไปพบหน้าตามนัด เพียงเพราะปฏิเสธไม่เป็น ทั้งที่ไปแล้วคุณกลับมารู้สึกหมดพลัง วัย ห้าสิบ บวก คือวัยที่นาฬิกาชีวิตเริ่มนับถอยหลังนะคะ เราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟือพอที่จะไปนั่งฟังคำบ่นของคนที่ไม่เคยยินดีกับความสุขของเราค่ะ การ downsizing ความสัมพันธ์ไม่ใช่การเป็นคนแล้งน้ำใจนะคะ แต่มันคือการคัดกรองพื้นที่ในใจ ให้เหลือแต่คนที่หวังดีต่อกันจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนร่วมงานเก่าที่เคยสนิทกันเพียงเพราะผลประโยชน์ทางการงาน วันนี้เมื่อบทบาทเปลี่ยนไป ถ้าความสัมพันธ์นั้นไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้คุณแล้ว การถอยออกมาเป็นเพียงคนรู้จักที่หวังดีต่อกันห่างๆ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องพยายามทำตัวให้สนิทเหมือนเดิมให้เหนื่อยใจ รวมถึงความคาดหวังจากลูกหลานด้วยนะคะ หลายคนแบกหน้าที่ผู้แก้ปัญหาให้ทุกคนในครอบครัว จนตัวเองไม่ได้พัก ลองลดขนาดบทบาทนี้ลงบ้างค่ะ อนุญาตให้เขาเติบโตและแก้ปัญหาเอง ส่วนเราถอยมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่อยู่อย่างสงบและมีความสุข เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข คนรอบข้างก็จะได้รับพลังงานดีๆ นั้นไปด้วยโดยอัตโนมัติค่ะ จำไว้นะคะ วงกลมของเพื่อนอาจจะเล็กลง แต่ถ้าในวงกลมนั้นมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่การรับฟังและมีความสบายใจที่ได้เป็นตัวเอง นั่นแหละค่ะ คือความมั่งคั่งทางอารมณ์ที่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงินก้อนไหนๆ เลิกพยายามที่จะเป็นคนดีของทุกคน แล้วหันมาเป็นคนที่รักตัวเองให้มากพอ การมีเพื่อนสนิทแค่หนึ่งสองคนที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ยังดีกว่ามีคนรู้จักนับพัน แต่ไม่มีใครเลยที่เข้าใจความเหงาของคุณจริง ๆ วันนี้ลองสำรวจดูนะคะ ว่าใครบ้างที่อยู่ด้วยแล้วคุณเป็นตัวเองได้มากที่สุด ให้เวลาและความสำคัญกับคนเหล่านั้นค่ะ ส่วนคนอื่นๆ แค่ปรารถนาดีต่อเขา แล้วอนุญาตให้เขาค่อยๆ เลือนหายไปจากชีวิตประจำวันบ้างก็ได้นะคะ เพื่อที่ใจของคุณจะได้มีที่ว่างไว้กอดตัวเองบ้างไงคะ นอกจากข้าวของในบ้าน มีอีกที่หนึ่งที่เราสะสมขยะไว้เยอะที่สุดโดยไม่รู้ตัวค่ะ อยู่ในมือของคุณตอนนี้ไงคะ โทรศัพท์มือถือ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า สมองเราล้าทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆ นั่นเพราะเราปล่อยให้เสียงแจ้งเตือนหรือ notification เป็นเจ้านายสั่งการชีวิตเราค่ะ ไลน์กลุ่มที่ส่งรูปสวัสดีวันจันทร์เป็นร้อยรูปต่อวัน ข่าวสารดราม่าใน Facebook ที่อ่านแล้วจิตตก อีเมลโฆษณาที่เราไม่เคยเปิดอ่าน สิ่งเหล่านี้คือขยะดิจิทัลที่กินพื้นที่สมอง และขโมยความสงบไปจากเราเงียบๆค่ะ มา downsizing โลกดิจิทัลกันค่ะ เริ่มจากปิดการแจ้งเตือนแอปที่ไม่จำเป็น ให้เหลือแค่เรื่องสำคัญจริง ๆ อย่าปล่อยให้เสียง ติ้ง มากำหนดว่าคุณต้องหันไปมองมันเมื่อไหร่ ต่อมาคือรูปถ่ายค่ะ ในเครื่องมีเป็นหมื่นรูปใช่ไหมคะ รูปวิวที่ถ่ายซ้ำๆสิบรูป รูปอาหารที่กินไปเมื่อ สาม ปีก่อน ลองใช้เวลาวันละ ห้า นาที ลบรูปที่ไม่ใช่ทิ้งไปค่ะ เชื่อไหมคะว่า การเห็นแกลเลอรี่รูปภาพที่สะอาดตา มีแต่รูปครอบครัวและรอยยิ้มที่เราชอบจริง ๆ มันช่วยให้ใจฟูขึ้นได้อย่างประหลาดเลยค่ะ และสุดท้าย unfollow หรือเลิกติดตามเพจข่าว เพจดารา ที่ทำให้คุณรู้สึกเปรียบเทียบ หรือหดหู่ เลือกเสพเฉพาะสิ่งที่ทำให้ปัญญาเจริญ หรือทำให้ใจเบิกบาน จำไว้นะคะ เทคโนโลยีมีไว้รับใช้เรา ไม่ใช่ให้เราไปเป็นทาสรับใช้มัน
มาถึงจุดที่ลึกซึ้งที่สุดของการลดขนาดชีวิตกันค่ะ นั่นคือการลดขนาดความคาดหวังในตัวเองค่ะ เราทุกคนมีความฝันในวัย ยี่สิบสามสิบ ใช่ไหมคะ อยากเป็น ซี อี โอ อยากรวยร้อยล้าน อยากเดินทางรอบโลก บางความฝันเราทำสำเร็จ แต่บางความฝันมันอาจจะหล่นหายไประหว่างทาง หลายคนในวัย ห้าสิบ บวก ยังแบกความเสียดายนี้ไว้บนบ่า รู้สึกผิดที่ตัวเองไปไม่ถึงจุดนั้น รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวเมื่อเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน วางมันลงเถอะค่ะ ความฝันเหล่านั้น มันคือความต้องการของคุณในอดีต ไม่ใช่คุณในปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว การที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจพันล้าน อาจแลกมากับการที่คุณได้มีเวลาทานข้าวเย็นกับลูกทุกวัน การที่คุณไม่ได้เดินทางรอบโลก อาจแลกมาด้วยการที่คุณมีบ้านที่อบอุ่นและมั่นคงในบั้นปลาย ลองทำรายการสิ่งที่ฉันจะไม่ทำแล้ว not to do list ดูบ้างสิคะ ฉันจะไม่พยายามลดน้ำหนักให้ผอมเพรียวเหมือนนางแบบ แต่จะเน้นแค่สุขภาพดี ผลเลือดปกติ ฉันจะไม่พยายามเรียนภาษาที่สามที่ยากเกินไป แต่จะเอาเวลามาปลูกต้นไม้ที่ฉันรัก การยอมรับความจริงและทิ้งความฝันที่หมดอายุไป ไม่ใช่การยอมแพ้ค่ะ แต่มันคือการซื่อสัตย์กับความสุขในปัจจุบันค่ะ อนุญาตให้ตัวเองภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้ เพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะมาก และคุณเก่งมากแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้ คุณรู้สึกไหมคะ ว่าลมหายใจของคุณเริ่มเปลี่ยนไป มันอาจจะดูเหมือนเรากำลังคุยเรื่องการทิ้ง แต่ลึกๆแล้ว สิ่งที่เราทำกันมาตลอด สามสิบ นาทีนี้ คือการคืนกำไรให้กับชีวิตที่เหนื่อยล้ามานานต่างหากค่ะ การ Downsizing หรือการลดขนาดชีวิต ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการปลดสัมภาระที่หนักอึ้งออก เพื่อให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้น หรือเดินจงกรมได้สงบขึ้นในเส้นทางที่เหลืออยู่ เราทิ้งของรกบ้าน เพื่อให้ได้พื้นที่พักผ่อนคืนมา เราทิ้งหน้าตาทางสังคม เพื่อให้ได้เงินเก็บคืนมา เราทิ้งความสัมพันธ์แย่ๆ เพื่อให้ได้ความสบายใจคืนมา และเราทิ้งความฝันที่หมดอายุ เพื่อให้ได้โอบกอดตัวเองในวันนี้คืนมาค่ะ ลองจินตนาการถึงตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ดูนะคะ คนที่ตื่นมาในห้องนอนที่โปร่งโล่ง ไม่มีเสียงไลน์เด้งกวนใจ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองยังไง และมีความสุขง่ายๆ แค่ได้จิบกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่ง นี่ไม่ใช่ฝันนะคะ แต่มันคือความจริงที่คุณเลือกได้ เริ่มต้นที่การวางในวันนี้ค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สินมากที่สุด แต่คือคนที่มีความกังวลน้อยที่สุดต่างหากค่ะ เมื่อคุณลดขนาดความต้องการลง โลกทั้งใบจะดูเล็กลงและควบคุมได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ ในฐานะเพื่อนเดินทางคนหนึ่ง ฉันขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่กำลังก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ นะคะ ขอให้คุณมีความกล้า กล้าที่จะทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อคว้าสิ่งที่ใช่กว่า ขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพื้นที่ว่างสำหรับความสงบ และขอให้ใจของคุณเต็มไปด้วยพื้นที่ว่างสำหรับความรักตัวเองนะคะ จำไว้นะคะ ชีวิตครึ่งหลังไม่ใช่ช่วงเวลาของการร่วงโรย แต่มันคือช่วงเวลาของการผลิบานในแบบที่งดงามที่สุด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าใจเบาขึ้น ช่วยพิมพ์คำว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเองว่า ต่อจากนี้คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามช่อง Setชีวิตใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ